สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki TV อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสุ่มตู้ บี จี เอ็ม นะครับผม ก็เป็นตู้ของคิริโตะนะครับอ๋อนี่ครับผม ตู้มีชื่อว่า A Miracle Form นะครับผม Our Promise นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับผม ถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มตู้คิริโตะตัวนี้กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูท่า ulti กันนะครับผม ท่า ulti มีชื่อว่า Crossing Field นะครับผม Crossing Field บวกสองนะครับ นี่ครับผม มีการฮิวเลือดอัตโนมัติด้วยนะครับ อ่า ใช้ ulti พุ่งไปด้านหลังแล้วก็ฟันบนอากาศนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไม่สุ่มตู้นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้อาวุธนะครับ ไป ตู้อาวุธก็เป็นดาบดำกับดาบเขียวนะครับผม โอเค ไป ก็คือดาบอึมังกรนะครับผม ไปเถอะนะครับ งอ ไป ประเดิมด้วยตู้อาวุธนะครับ อื้อหือ ดาบคู่มาแล้วสองดาวนะครับผม หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปอันที่สอง อันที่สอง ปั๊บ มาแล้ว ค้อนนะครับ ต่อไป อะไรเอ่ย อือหือ คาถาสามแล้ว ได้เกลือนี่โอ้โห อึ้งเลยนะเนี่ย เสียใจนะเนี่ย ปัดน้ำตาเลยทีเดียวนะครับ อ้อ ดาบคู่อันที่สองมาแล้วนะครับผม ต่อไป อืม ค้อนนะครับ ห้าชิ้นแล้ว ตอนนี้ รับได้ห้าชิ้นนะ ต่อไปชิ้นที่หกนะครับ ชิ้นหกได้แก่อะไรเอ่ย โอ้โห เรเปีย โอเค อันนี้จะทำสี่ดาวอยู่นะครับ ต่อไปอะไรเอ่ย อ่า เรเปียทับไฟนะครับ สองดาวนะครับผม ต่อไปอะไร อือหือ ชิ้นที่แปดเข้าไปแล้ว โอ้โห ชิ้นที่แปดนี่มีลุ้นนะเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องลุ้นแล้ว ค้อนธาตุดินสามดาวนะครับ โอเค ต่อไปอะไรเอ่ย อืม ชิ้นที่เก้าป่ะ ชิ้นที่เก้า อืม ธนูนะครับ ต่อไปชิ้นที่สิบ ชิ้นที่สิบนี่มันต้องปังแล้ว ชิ้นที่สิบต้องปังแล้วนะเฮ้ย โอ้โห ดาบเขียวผม ต่อไปชิ้นสุดท้ายแล้ว อันนี้น่าชิ้นสุดท้ายนะครับ โอ้โห ไม่ปังเลยอะ เกลือสรุป ถึงจะคิดไม่จะคิดยังไงกูก็เกลือ โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งเกลือตลอดเลยไอ้เหี้ย ต่อไปก็สุ่มตู้อะ Miracle นะครับผม โอเคไป ตัว ตัวนี้กูต้องได้ มา เออ มันต้องได้อย่างนี้สิ โอ้โห ตู้ครั้งเดียวได้เลยครับผม อ่า มา โตะมาแล้วเว้ย แม่งแต่ว่าอาวุธแม่งเสือกเกลือ อือหือ ยิ่งใหญ่อลังการ เรียบร้อย ไป skip ไอ้ห่า ได้แล้ว ได้แล้วกูก็ skip ดีรออะไร เฮ้ย มีอีกตัวเว้ย เฮ้ย เอาว่ะ คิริโตะสองตัวซ้ำกัน เยสเค โอ้โห สองตัวซ้ำเลยว่ะ โอเคก็ถือว่าคุ้มนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม อาริกาโตโซไซมัส